โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ไปรษณีย์กลางซะหน่อยนะ นี่เข้าทางนี้ได้เลย เอ้าตรงนี้มีสตาร์บัคด้วยเพื่อนๆ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยผมเชยมากเลยนะไม่รู้ ไม่ได้มานาน ก็ในอาคารตรงนี้เนี่ยเข้าไปได้นะครับไปรษณีย์กลางมันจะเหมือนจะริมสุดนะเพื่อนๆสมมติว่าถ้าหันหน้า เข้าตัวอาคารใช่ไหมครับ มันจะมีทางซ้ายสุดอ่ะมันจะมีเดินเข้าไปมันจะมีลิฟต์นะครับขึ้นไป ชั้นอะไรก็ไม่รู้ชั้นมันจะขึ้นไปตรงนี้ครับแล้วก็แบบดูวิวได้นะแต่ตอนเย็นก็จะสวยหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เข้าไปได้เหมือนกันแล้วก็ไปเดินทะลุตรงประตูนู้นตรงนู้นก็มีทางเข้านะเพื่อนๆ แต่ผมขอเข้าประตูกลางนะอยากไปดูอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เวลาทำการเปิด 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะอันนี้จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์จะมี 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนนักท่องเที่ยวต่างชาติเขารู้นะเขาก็มาถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำการไปรษณีย์โหสวยหรู อย่างกับธนาคารเลยนะครับ เนี่ยสตาร์บัคอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นหน้าเป็นตาให้กับไปรษณีย์ไทยเลยนะครับ เขาสร้างสวยดีคลาสสิกมาก ตรงนี้เขาก็จะพื้นที่ตรงนี้ผมเห็นเขาจัดนิทรรศการบ่อยมากเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ป่ะเดี๋ยวผมจะเดินเข้า ทางด้าน ซ้ายสุดของตึกนะครับจะมี ลิฟต์ขึ้นไปข้างบนได้ จะพาเดินนะครับแต่อันนี้ผม เดินอยู่ในตึกแล้วนะฮะมันจะมีประตูน้อยๆนะฮะเดินเข้าไปได้นะครับ ตามมานะครับ โอเคตรงป้ายไฟตรงนี้จะมีบันไดขึ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะชั้นไหนนะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ รู้สึกจะชั้น 5 หรือเปล่า Meeting Room น่าจะชั้น 5 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะตัวนี้ Garden ใช่ rooftop ชั้น 5 นะครับ มีชั้น M ด้วยเนาะ โอเค ผมคนเดียวเลย ไปชั้น 5 นะครับ ไป rooftop
Door closing. Elevator is going up.
ตอนนี้เดี๋ยวเราออกที่ชั้น 5 นะครับเพื่อนๆ
Floor 5.
เห็นว่ามีคนเขามาดูพลุกันที่นี่ตอนปีใหม่อ่ะ เห็นใน TikTok เดี๋ยว ทางนี้นะครับ จะมีทางออกทางเดียวนะฮะ ของเราอ่ะ ถ้าเกิดคนนอกเลยไม่ได้สมัคร member อะไรอ่ะ ก็จะใช้บริการได้แค่ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมีที่นั่งตรงนี้นั่งเล่นได้นะครับ แล้วก็จะมีดาดฟ้านะครับ ตรงนี้ จะชื่อว่า Public Rooftop Garden นะครับโอ้ตอนนี้ไม่มีคนเลย เดี๋ยวดูเวลาสิ ตอนนี้ 11:30 นะครับ ลมเย็นวันนี้เป็นวันที่อากาศเย็นนะฮะ เหมาะกับการออกมาเที่ยวมากเลย ไหนดูวิวหน่อย อันนี้คือถนนที่ผมเดินมานะครับผม เขามีบันไดขึ้นไปด้วยบันได หมุน บันไดวน <laughs> อ๋อ สงสัยเขาดูลิฟต์กันไอ้ดูพลุกันข้างบนแน่เลยนะ แต่วันนี้เขาน่าจะปิดนะฮะ เดี๋ยวดิ เขาปิดกั้นไว้นะครับ อาจจะใช้ในกรณีพิเศษนะครับ โอ้ยถังขยะน่ารักดี โอ้ ทิ้งขยะ แบบเป็นเท้าเหยียบนะครับ ก็ตรงนี้ก็ จะมีคนมาไหว้ครุฑแดงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมลองออกอีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง
Door closing. Elevator is
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะชอบคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ